ทำอะไรครับ ดูอะไรครับ เฮงเฮง ไปยัง ไป ไปเร็ว ไป อืม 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 โอ้ย มะม่วง มะม่วงชนก อ้าว ไม่ไปไหนเหรอลูก นะ ไม่ไปขายของเหรอ หืม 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 ไม่ไปขายของเลย จะอยู่นี่เหรอลูก หืม หืม อืม ไปไหมอ่ะ หืม หืม รอใคร รอแม่แม่ รอแม่แม่เลย ไอ้ถังถ่านมาแล้วน่ะ ถังถ่านอยากเล่นด้วยเนี่ย มาละ ถังถ่าน เจ้ากระรอก น้องเฮงเฮง น้องเฮงเฮง นั่งพับเพียบเลย คือมาผู้ดีแท้ล่ะ นั่งพับเพียบเรียบร้อย เจ้าถังถ่านนะ ถังถ่านไปไหนถังถ่าน หืม เจ้ากระทิง กระทิงไปไหนกระทิง หืม ป้าพ่อป้า ป้า นี่ นั่น แกล้งน้องอ่ะ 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 น้องเขาเล่นกันนะ แกล้งน้องอ่ะน่ะ หืม เจ้าถังถ่าน ไปไหนอะถังถ่าน หืม เอ็งนี่ตัวดำจริงๆอะ ดำเห็นแต่ลูกกระตา ตอนกลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นเลยว่าเป็นเอง ถ้าไม่เห็นลูกกระตา ไปพ่อปะ ไปน้องเฮง เฮงไปไปลูกไปไป ไปเร็ว ไปร้าน ไปเดินไหม ไปไหมเนี่ย ไปไปพ่อไปแล้วเร็วเร็วไป แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ